สวัสดีครับ ผม Yamitsu นะครับ วันนี้จะพามาชม Mitsubishi Xpander Cross นะครับ ตัวที่เป็นรุ่นน้ำมันล้วนนะครับ วันนี้เอามาให้ดูเพราะว่าคันนี้เนี่ยแต่งเป็นสไตล์แบบว่าแรลลี่นะครับ แบบลุยๆนะภายนอกเนี่ยมันจะให้ลุคที่ดูเหมือนกับว่าเท่ๆเลยนะครับ แบบว่าพร้อมลุยเลยนะครับ ก็เลยเอามาให้ดูกันนะครับ ว่าคันนี้เนี่ยมันสามารถแต่งแบบนี้ได้นะครับ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยเป็นรุ่นน้ำมันนะครับ ที่เอามาให้ดู แต่ว่าตัวไฮบริดเนี่ยก็สามารถแต่งได้เหมือนกันนะครับสำหรับการจะตกแต่งให้เป็นสไตล์แรลลี่นะด้วยการเปลี่ยนล้อแม็กใส่ชุดแต่งอะไรพวกนี้ก็คือทำได้ทั้ง 2 รุ่นเลยนะครับ เดี๋ยววันนี้เนี่ยจะพาไปชมทีละจุดนะครับ ว่าคันนี้เนี่ยมีการตกแต่งหรือว่าอัปเกรดส่วนไหนเข้าไปบ้างนะครับผมแล้วก็มีโปรโมชั่นให้ด้วยนะครับสำหรับการแต่งแบบนี้นะครับผม ก็เดี๋ยวไปชมกันเลยครับว่ามีอะไรที่ตกแต่งเข้าไปบ้างครับผมไปชมกันเลยครับ เดี๋ยวเริ่มจากตัวด้านหน้าไปเลยนะครับ ตัวนี้นะใส่กระจังใหม่นะครับ นี่เลยนะครับ เหมือนคลิปที่แล้วเลยนะครับ กระจังนะครับ แล้วก็มีตัวอักษรนะครับ Xpandercross นะครับ ตัวนี้ ส่วนตัวไฟหรี่ไฟโปรเจคเตอร์เนี่ยตัวนี้เขามีมากับรถอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ตัว Cross เนี่ยมันจะเป็นโคมสีดำอยู่แล้วนะ มันก็ดูแบบว่า เข้าเซตเลยนะครับ แล้วก็เท่ไปเลยนะครับ แล้วก็มี fog lamp มาให้แล้วนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นชุดแต่งนะ นี่นะครับใส่เข้าไปนะครับ เป็นสีดำนะครับ เราก็ไม่ได้เป็นดำเงานะ เป็นดำที่เป็นสีเหมือนตัวคิ้วล้อเนี่ยที่มาจากโรงงาน เวลาเรามาใส่ตัวนี้เนี่ยปุ๊บโอ้โหมันเป็นแบบชุดเดียวกันเลยนะครับ ก็จะสวยมาก แล้วก็จะมีตัดเส้นสีแดงนะครับ นี่เป็นชุดแต่งด้านหน้านะครับ ตัวนี้เป็นของไลเคนนะ นี่ แล้วก็ ไฮไลท์นะครับอยู่ที่ตัวล้อนะ ตัวนี้เนี่ยใช้เป็นล้อของตัวเลนโซ่นะครับ แล้วก็ยางเป็น Open Country All Terrain นะครับของ Toyota นะครับ อันนี้ถือว่าเป็นยางตัวท็อปๆเลยนะครับสำหรับสายลุยนะครับ ใส่มาแล้วเนี่ยก็คือได้ feel มากนะครับ สวยงามมาก นี่นะเป็นไฮไลท์ของคันนี้เลย ตัวชุดแต่งด้านข้างก็ เป็นสีเหมือนตัวซุ้มล้อเหมือนกันนะครับ ลากยาวมาล้อหลังเลยนะครับ นี่ล้อหลังประมาณนี้ เท่มากคันนี้ มีตัวรองมือเคฟล่านะ แล้วมีอักษร Xpander ติดตั้งกันศาสตร์ให้เรียบร้อย ฟิล์มตัวนี้ ใช้เป็น 60 80 เลยนะครับ มืดมาก แต่ว่าลูกค้าเลือกได้มี 40 60 80 นะครับ อีกจุดหนึ่งนะครับที่เป็นจุดเด่นก็คือตัวหลังคานะครับ เรามีราวมาแล้ว ตัวนี้มันติดมากับรถอยู่แล้ว แล้วเราก็ไปใส่ตัวถาดเพิ่ม ก็จะมีตัวคันขวางตัวนี้ก็มีตัวถาดนะครับ อันนี้ใช้เป็นของ Carry Boy นะครับ อันนี้ก็ติดตั้งมาแบบว่าพอดีเป๊ะเลย เอาไว้ใส่ของได้นะ แต่ถ้าไม่ใส่ก็ เป็นแบบเอาลุกไปนะครับ ประมาณนี้เลย ตัวสปอยเลอร์เนี่ย ตัวนี้มาในเซตของชุดแต่ง นะครับ ใส่เพิ่มไป ถ้าตัวเดิมมันจะสั้นๆหน่อย อันนี้แล้วแต่ความชอบนะ แต่ใส่แล้วก็ สวยขึ้นนะ ถ้าไม่ใส่ก็จะสั้นลงไปนิดนึงนะครับ แล้วก็มาตัวกันชนท้ายนะครับ ชุดแต่งด้านท้ายเนี่ยก็คือคล้ายๆข้างหน้าแหละ เป็นเนี่ยครับสีเดียว กับที่โรงงานมา แล้วก็ ตัดด้วยเส้นสีแดงนะครับ นี่เป็นชุดแต่งด้านท้าย เท่มากคันนี้ ภายนอกก็ประมาณนี้เลยครับ ที่อัปเกรดเข้าไป นะครับ ได้ feel แรลลี่มาก ส่วนภายในเนี่ยเราเคยรีวิวออปชันต่างๆเข้าไปแล้วนะ แต่ว่าตัวเนี้ย ก็คือจะมีอัปเกรดเพิ่มเติมขึ้นมา จะเป็นตัวหน้าจอครับ ตัวนี้เป็นจอ Android นะครับ สามารถต่อ เขาเรียกว่าสัญญาณอินเทอร์เน็ตกับโทรศัพท์ แล้วก็ดูพวก YouTube ได้เลยนะครับ ตัวนี้อัปเกรดเพิ่มไปนะครับ มีจอนะครับ ถ้าจอเดิมเนี่ยจะมีกล้องถอยตัวนี้อัปเกรดเป็นกล้องรอบคันให้นะครับ ก็คือเวลาถอยเนี่ยสามารถดูเป็น กล้องรอบคันได้เลยนะครับ ก็ทำให้เราขับขี่ง่ายขึ้นนะ ตัวนี้นะครับ นี่ครับเวลาเปิดมาก็จะประมาณนี้ แล้วก็เวลาเข้าเกียร์ถอยก็จะเป็นกล้องรอบคันให้ แล้วก็มีเส้นกะระยะให้ด้วยนะครับ ภายในที่อัปเกรดก็จะมีตัวหน้าจอแล้วก็กล้องรอบคันเนี่ยครับที่อัปเกรดเข้าไป ส่วนภายนอกก็ตามที่ ให้ดูเลยนะครับ โอเค ตัวกล้องรอบคันเนี่ยเขาจะอยู่ที่ตรงกระจกนะ ถ้าด้านซ้ายด้านขวานะครับนี่ครับ ตำแหน่งเดียวกับพวกปาเจโร่นะครับตัวเนี้ย แล้วก็ด้านหน้านะ เนี่ยครับ กระจกซ้ายขวา นะครับ4จุดแล้วก็ด้านหลังนะครับ ตัวนี้ก็เป็นแอร์ดิจิตอลนะมี ปรับฮีเตอร์ได้มีเกียร์ออโต้เบรกมือไฟฟ้าเบรกออโต้โฮก็ครบๆครับภายในอัปเกรดตัวนี้เพิ่มขึ้นไปก็ใช้ได้เลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นตัวทางเลือกแล้วกันสมมุติว่าถ้าใครที่ไม่ชอบตัวกล้องรอบคันหรือว่าไม่ได้แบบอยากจะติดก็ไม่ต้องติดก็ได้นะครับ ค่างวดเราก็จะถูกลงมาอีกถ้าเกิดเราไม่ได้เอาตัวนี้นะ ก็ประหยัดไป นะครับ ก็ประมาณนี้เลยครับสำหรับการรีวิวนะครับตัว ออปชันนะ Xpandercross นะครับ สไตล์ Rally นะครับผมเดี๋ยวไปสรุปท้ายคลิปกันอีกทีนึงครับว่ามีโปรโมชั่นอะไรยังไงครับผมเดี๋ยวไปชมกันเลยครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับการตกแต่งสไตล์แรลลี่นะครับของตัว Xpandercross นะครับผมต้องย้ำอีกครั้งนะครับว่าทำได้ทั้งรุ่นน้ำมันนะครับแล้วก็รุ่นที่เป็นตัวไฮบริดนะครับก็คือตกแต่งได้เหมือนกันนะครับเพราะว่าเป็นตัวแพลตฟอร์มเดียวกันนะครับมันจะต่างกันที่ตัวระบบขับเคลื่อนแล้วก็พวกเครื่องยนต์อะไรพวกนี้นะส่วนลุคภายนอกที่เราต้องการเนี่ยก็คือทำได้ทั้ง2รุ่นเลยนะครับทักมาสอบถามกันได้สำหรับตัวน้ำมันนะครับผมเดือนนี้มีโปรโมชั่นนะ ได้ของแต่งเนี่ยครบแบบที่ผมรีวิวไปทีละจุดนะครับแล้วก็ ใช้โปรฟรีดาวได้นะครับจะผ่อนอยู่ประมาณไม่ถึง 13,000 นะ 12,000 กว่าๆนะครับตัวนี้นะสำหรับการฟรีดาวนะครับแต่ว่าถ้าเกิดลูกค้าเนี่ยดาวเพิ่มเนี่ย เพิ่มขึ้นมา 12,000 13,000 30,000 แล้วแต่นะครับค่างวดก็จะลดลงไปอีกนะครับอันนี้ก็ทักมาสอบถามรายละเอียดกันได้นะครับผมสำหรับแนวทางการแต่งนะครับวันนี้ก็ประมาณนี้นะก็คือเอามาให้ดูนะครับเพราะว่าคันนี้เนี่ยแต่งแล้วมันเท่จริงๆเพราะว่ามันมีล้อด้วยแล้วก็ใส่ยางสวยด้วยนะครับก็ประมาณนี้ครับผมวันนี้ก็ประมาณนี้พบกันใหม่คลิปหน้านะผมสวัสดีครับ
Wow.